ตลาดกลาง เอส เอม อี ช่วงนี้นะครับมีธุรกิจที่น่าสนใจนะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มนะฮะมาแนะนำให้กับผู้ที่ใฝ่ฝัน อยากจะมีธุรกิจประเภทร้านนมสด ขนมปังสังขยา ขนมปังปิ้งเป็นของตนเองเขาบอกธุรกิจนี้ดีมาก แล้วก็เป็นที่พบปะพูดคุยของวัยรุ่นนะฮะแล้วก็ โอ้โหจริงๆแล้วไม่ได้จำกัดเฉพาะวัยรุ่นนะฮะผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็รับประทานดีนะครับเกี่ยวกับนมสดนะฮะเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่จะมานำเสนอธุรกิจนี้ แล้วก็บอกช่องทางแห่งความร่ำรวยมาฝากบอกผู้ที่สนใจธุรกิจนี้กันด้วยนะครับ พบกับคุณแมวหรือคุณสิริประภาเทียนกระจ่างนะครับ เจ้าของแล้วก็ผู้จัดการการตลาดบริษัท M-Milk Daily Fresh นะฮะสวัสดีครับน้องแมว
สวัสดีค่ะ
นะฮะก่อนที่จะมาออกอากาศได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องของธุรกิจนมสด เล่าให้พี่ฮัทแล้วก็ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่า M-Milk Daily Fresh นี่ทำธุรกิจอะไรครับ
Franchise M-Milk ของเรานะคะก็เป็น
ครับ
Franchise เครื่องดื่มนมสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
จะมีตัวเครื่องดื่มทั้งหมด สิบสอง รสชาติ
เช่นอะไรบ้าง
ค่ะ กาแฟนมสด โกโก้นมสดโอวัลตินนมสด
อืม
ชาไทยนมสดค่ะ
โดยมีเบสเป็นนมสด
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นมผงแล้วมาละลายน้ำ
ใช่ค่ะ
มันต่างกันยังไงครับ ระหว่างนมผงละลายน้ำกับนมสดร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวนมสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย เมื่อคุณต้มไปแล้วมันจะมีความหอม
อ่า
หอมคุณค่าทางสารอาหาร
เออจริง
รสชาติดีกว่าแน่นอนค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วครับน้องแมว
เอ่อ ตัว Franchise เนี่ยเปิดเปิดดำเนินการมาได้
อืม
ห้า ปีนะคะ แต่ส่วนธุรกิจนมสดเนี่ย
อืม
เอ่อของแมวดำเนินการมารุ่นที่
อืม
สาม แล้ว
อืม
ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีค่ะ
ในรูปแบบ Franchise ที่น้องแมวจะนำเสนอให้กับแฟนๆรายการที่สนใจนี่เป็นยังไงครับ
ของเราเงินลงทุนไม่สูงมากเลยนะคะเพียง
อืม
สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะคุณสามารถไปดำเนินธุรกิจเราเตรียมพร้อมให้ทุกอย่างนะคะ
อืม อืม
ก็จะมีตัว kiosk นะคะ
อืม
แล้วก็เอ่ออุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้กว่า ห้าสิบ รายการ พร้อมอบรมวิธีการทำให้
อืม
ก็คือว่าไม่รู้ไม่เป็นไม่เป็นไร
อืม เมนูเด็ดเลยที่คนส่วนใหญ่มักจะชอบสั่งทานนี่อะไรครับ
ค่ะ นมสดเลยค่ะ นมสดร้อน
อืม
นมสดเย็นนะคะแล้วก็ตามมาด้วยโกโก้นอกเหนือจากตัวเครื่องดื่มแล้วเนี่ย
อืม โอ้
เราก็จะมีขนมปังปิ้งหน้าต่างๆนะคะ
โอ
แล้วก็เอ่อตัวขนมปังสังขยา
้ ครับ
นะคะ สังขยาใบเตยเนี่ยเป็นสูตรลับเฉพาะของทาง M-Milk เลยค่ะ
อืม สำหรับคนที่ ตอนนี้มีทุนสนใจจะทำธุรกิจนี้แต่ไม่ทราบในเรื่องของ
ค่ะ
แวดวงนี้มาก่อน อยากจะถามน้องแมวตรงๆว่า
ค่ะ
ลงทุนตรงนี้ เหมาะกับใคร location อย่างไร แล้วก็ เวลาระยะเวลาการคืนทุน
อ๋อค่ะ
อ่า
กำไรของเรานะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายหลังจากการลงทุนแล้ว ส่วนทำเลที่ตั้งนะคะก็แหล่งชุมชนใกล้สถานที่ศึกษา
อืม อืม
สามารถขายได้ทั้งเช้าและเย็นขึ้นอยู่กับ location นั้นๆค่ะ
อืม อืมสมมุติว่าในละแวกนี้ถิ่นนี้มีคนสนใจหลายเจ้าเราจัดการยังไงตรงนี้
ค่ะ ก็คือตรงนี้ทาง Franchise M-Milk นะคะ จะไม่ให้เปิดทับซ้อนสาขากันเองค่ะ
อืม อ๋อ ครับปัจจุบันนี้ธุรกิจพวกอาหารเครื่องดื่มแม่แข่งขันกันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ของเราเนี่ย M-Milk Daily Fresh เนี่ยมีอะไรโดดเด่นและแตกต่าง ในแง่ของวัตถุดิบเอ่ยอุปกรณ์เอ่ยลองเล่าให้เราฟังหน่อย
เอ่อการลงทุนของเราลงทุนไม่สูงมากนะคะ
ครับ
เนื่องด้วยว่าเอ่อเราใช้วัตถุดิบที่ดีลูกค้ามีการซื้อไปเราก็กลับมาซื้อซ้ำ
ครับ สำหรับรูปแบบการลงทุนเมื่อสักครู่นี้น้องแมวบอกว่าเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
ใช่ค่ะ
ของเรามีกี่แพ็กเกจจ๊ะ
ทั้งหมดมี สาม แพ็กเกจค่ะ
อ่าแตกต่างยังไงอะไรบ้าง
ก็ ค่ะ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทจะเป็นแพ็กเกจเล็กที่สุดนะคะะก็จะมีตัวเครื่องดื่มนมสดร้อน
อืม
นมสดเย็นทั้งหมด
อืม
สิบสอง รสชาติและตัวขนมปังปิ้งหน้าต่างๆแต่ถ้าตัว
อืม อืม
สองหมื่นสี่พัน เนี่ย ก็จะมีนมสดร้อน
ครับ
นมสดเย็น นมสดปั่นสิบสอง
อ๋อ
รสชาตินะคะ แล้วก็จะเพิ่มมาเมนูนมเอ่อขนมปังสังขยาขนมปังปิ้งหน้าต่างๆขนมปังเย็นคือ
ครับ อืมอืม
สองหมื่นสี่พัน นี่ครบถ้วนทุกตัวเลยค่ะสามหมื่นห้าพัน
อืม
นะคะก็
อันนี้ได้อะไร
ก็จะเหมือนกับ สองหมื่นสี่พัน แต่แตกต่างกันตรงที่บูธค่ะ บูธ kiosk จะเป็นลักษณะเอ่อวัสดุเป็นไม้สวยงาม
อืม อ๋อ
ค่ะ
สำหรับแฟนๆ รายการ เอส เอม อี ชี้ช่องรวยท่านใดสนใจนะครับ โทรมาในช่วงนี้คุณแม่บอกว่ามีพิเศษให้ด้วยอะไรครับ
ค่ะ ก็สำหรับ ยี่สิบ สายท่านแรกนะคะที่มีการเอ่อเปิดการสั่งซื้อนะคะ
อืม ครับ
เราจะแถมวัตถุดิบพร้อมให้อีกหนึ่งชุดฟรี สามารถชงเป็นเครื่องดื่มแล้วเอ่อกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แก้วค่ะ
สำหรับคนที่ไม่เคยทำธุรกิจนี้มาก่อนนะฮะสนใจอยากจะทำเนี่ยควรจะเตรียมตัวอย่างไร
ค่ะ ก็สามารถไปศึกษาข้อมูลของเราจากเว็บไซต์เพิ่มเติมได้นะคะ
นะฮะเบอร์โทรครับคุณแมวครับ
ค่ะ เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เจ็ด หก สาม สามนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก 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 เจ็ด หนึ่ง ห้า ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสิริประภาเทียนกระจ่างนะครับ ผู้จัดการการตลาดของ M-Milk หรือคุณแมวเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับคุณแมวครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาติดตามรายการกันต่อ